วันที่เจนี้สนามกีฬาชนโคบ้านตามีดำนะครับจังหวัดปัตตานีครับโกเอกพิเศษสุดครับโดดปุ่นซับนักล่าเหนือพยัคฆ์หรือว่ามาโจ้ครับมาโจ้ประเภทกุ้ยมือกบเขืองนะครับนะจนตาดีจนตาช่วยครับอดมันอัดตึงเนื้อตึงตัวนะครับสไตล์ป่าวัวป่าตัวดีครับเดินดีไม่เล่าเล่านะครับเป็นมวยครับหลักก้มหลักถือไปเบิ้ลตีช่วยๆนะครับนะ หลักจวนก็ไปเมนเมนครับประเภทล็อกคอมัดอัดตึงเนื้อตึงตัวประเภทเป็นมวยนะครับนะเป็นตุกตาครับสำหรับตัวนี้ครับส่วนเรามาพบกับโขจนกันบ้างนะครับแดงยกตะวันหรือว่าลูกสองเมืองกันน้องทึกหรือว่าตี๋เล็กนะครับนะตี๋เล็กวันจนาจะน้ำบันอีในประเภทเรื่อยๆไม่รีบนะครับจนละเอียดครับจนไม่เล่าเล่านะครับเดินดีหลักตุบหลักโตครับจนไม่ก่อยปะตานะครับแต่ถ้าปอเปื่อนเดินหน้าแล้วจวนลบจอประเภทกวัดเลียวมาโตป่าวัวป่าตัวดีนะครับนะหลักถือไปเบิ้ลที่นักนัดนะครับนะออกมารอชวนเขาไปมั่งกับประเภทต้นเลี่ยมดีตาช่วยสำหรับผู้นี้ดีเจอดีทั้งคู่นะครับอย่าลืมนะครับมาเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้ทั้งสองควายครับข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ตัวเจ้าของวัวทั้งสองควายด้วยใครมีข้อมูลไหนมีความคิดเห็นอย่างไรลองเม้นมาพูดคุยกันได้นะครับส่วนใครที่อยากดูว่าจนปัดกว้าไปหน้าผู้ควาย